สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เหรียญสลึง และเหรียญ50สตางค์ ว่าเหรียญพวกนี้ผมได้มาจากไหน เหรียญพวกนี้ผมได้มาจากกรุงเทพมหานคร พอขึ้นรถเมล์ไปทำงาน แต่ก่อนรถเมล์ที่กรุงเทพ มันก็มี6สลึง มี50ตังค์ ได้ใช้กัน เดี๋ยวพวกนี้ถึงทอนมาขึ้นรถเมล์เขาก็ทอนมาให้ แต่ทุกวันนี้คนจะไม่รู้จัก พวกวัยรุ่นทุกวันนี้รุ่นใหม่ๆเขาไม่เคยเห็นหรอกเงินพวกนี้ เพราะเขาไม่ได้ใช้กัน เขาจะไปไหนมาไหนเขาก็มีมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของเขา แต่ผม ไปทำงานที่กรุงเทพขึ้นรถเมล์ไปทำงาน วันนี้ไปก็ทอนมา6สลึงจาก6สลึงมาเป็น มันจะมี นี่แหละรถเมล์มันจะมีไม่6สลึงก็2.50 บาท ก็ขึ้นมันจะขึ้นทีละ50สตางค์ หรือซื้อของตามเซเว่น ซื้อของตามเซเว่นก็ จะมี50สตางค์ ไม่เหมือนทุกวันทุกวันนี้เป็นบาท ทุกวันซื้ออะไรก็ขึ้นเป็นทีเป็นบาทเป็นบาท แต่ก่อนขึ้นทีละ สตางค์อย่างไข่แต่ก่อนก็2.50 บาท2 บาทสลึง แต่ทุกวันนี้ขึ้นก็จาก2 บาทก็เป็น3 บาท3 บาทเป็น5เป็น6พวกสลึงพวกนี้เขาไม่ขึ้นเขาไม่ขยับกันนะ ขยับทีก็ขยับเป็นบาท เงินพวกนี้ถึง เหรียญพวกนี้ถึงไม่มีค่า แต่ก่อน ผมไปแลกในเซเว่นนะ ที่เซเว่นเขาก็รับ แต่ทุกวันไม่มีแล้วเขาไม่รับกันแล้ว เขาว่าขี้เกียจนับ และทุกวันนี้ก็ เวลาคนไปซื้อของตามเซเว่นเขาก็โอนกัน ไม่ใช้เงินไม่ใช้อะไรกันแล้วโอน ตามแอป เหรียญพวกนี้ผมเลยไม่ได้ใช้อะไรเลยแต่เก็บไว้ดู เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก จะอันนี้เป็นเหรียญ50สตางค์ ถ้าอย่างนี้ก็เหรียญละ25 สตางค์ แต่มันก็ไม่แน่นะ ต่อไปนานๆคนจะแสวงหามันเงินพวกนี้จะมีค่า คนจะแสวงหามันต่อไปนานๆมา จะหาดูยากแล้วเหรียญพวกนี้ ผมก็มารีวิวให้ดูเป็นคลิปสั้นๆได้มาจากซื้อของตามเซเว่น แล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปทำงาน ที่กรุงเทพมหานคร ผมทำงานที่ สัมพันธวงศ์ถ้าเคยไปท่าน้ำ สวัสดีที่จะข้ามไปฝั่งธน ใกล้ๆกับสำเพ็ง แต่ผมพักอยู่แถววิสุทธิกษัตริย์ ใกล้ๆกับกระทรวง เกษตร แต่ก่อนวิสุทธิกษัตริย์ก็เป็นงานจัด งานสงกรานต์ยิ่งใหญ่สมัยก่อน สงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ใครก็รู้จัก เดี๋ยวนี้ไม่มีกันแล้ว ประเพณี ผมพักอยู่แถว วิสุทธิกษัตริย์ ก็นั่งรถเมล์สาย49ไปลงแถว วงเวียน22เพราะผมทำงานแถว ถนน ทรงสวัสดิ์ ใกล้ๆกับวัดสัมพันธวงศ์หลังเยาวราช นะครับแถวนั้นถ้าใครเคยไปทำงานกรุงเทพก็คงจะรู้ดี ว่า วัดสัมพันธวงศ์ก็อยู่หลังถนนเยาวราช วัด ของอะไรมูลนิธิหลวงปู่แหวน ข้างๆก็เป็น เขาขาย อะไร รถโฟล์กเก่าๆนั่นแหละที่ผมทำงานตรงนั้นใกล้ๆกับโอเดียน ผมก็เนี่ยผมได้เงินมาจากนั่งรถเมล์ไปทำงาน ก็เก็บสะสมนะครับ ใครอยากได้ไปดูเล่นก็ติดต่อมาจะแบ่งให้ ผมเก็บไปเยอะ แต่ต่อไป วันข้างหน้ามันจะมีค่า จะหาไม่ได้อีกแล้วต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ